ครับหลังจากที่เราตัดนะครับ ตัด กิ่งเสร็จ2กิ่งนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้นะครับ นี่คือปูนแดงนะครับ ถ้าหาไม่ได้ก็ปูนขาวก็ได้ครับ ปูนเคี้ยวหมากธรรมดานะครับ ก็ตัวนี้ผมผสมน้ำเข้าไปอีกให้เร็วๆหน่อยนะครับ เวลาป้ายมันก็จะป้ายได้ง่ายกว่านะครับ ตัวนี้คือร่องรอยของปีที่แล้วครับ ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ก็คือเราทาไปนะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบน โอ้โหน้ำนะครับ เราก็ทาไปเลยครับ ทาไปให้ทั่วนะครับ เพราะว่าเราป้องกันเชื้อรานะครับ ทาลงไปด้านข้างก็ได้นะครับ ทาไปเรื่อยไม่ต้องไปกลัวนะครับ บางที่นะครับที่ผมเห็นนะครับ บางที่ก็ปูนซีเมนต์นะครับ ปูนซีเมนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีปูนขาวที่เป็นสารปรับปรุงดินนะตอนนั้นก็เป็น มีค่าเป็นด่างเหมือนกันนะครับ ก็คือ ป้องกันเชื้อราเหมือนกัน ตัวนี้ก็คือค่าเป็นด่างนะครับ นี่นะครับก็ทาเข้าไป ปึ๊บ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 นะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู เรื่อยๆนะครับว่า ผ่านไปสักประมาณ2 เดือนจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ